สายลมเย็นพัดผ่านท้องทุ่งดอกลาเวนเดอร์ เมื่อเด็กชายตัวเล็กๆ นั่งกอดเข่าอยู่ริมลำธาร น้ำเปล่งประกายเล่นแสงตะวัน เหมือนมีอะไรบางอย่างรอคอยเขาอยู่ในความเงียบ เซราฟที่เคยเป็นราชาแห่งสงครามในอดีต ตอนนี้กลายเป็นเอเลียส เด็กชายร่างบอบบางที่เต็มไปด้วยคำถาม เขาจะทำอย่างไรกับชีวิตใหม่นี้ ท่ามกลางความสงบและเสียงนกร้อง เอเลียสมองไปทางนี้หน่อยสิ เสียงหวานของลาน่าแทรกผ่านลำธารขณะที่เธอวางมือบนไหล่เด็กชาย รอยยิ้มของเธอเติมเต็มหัวใจที่เคยเหน็บหนาว เอเลียสเงยหน้าขึ้นสบตาคู่นั้น แววตาเปล่งประกายแห่งความไว้วางใจและความอบอุ่น บรรยากาศรอบกายเต็มไปด้วยกลิ่นดินชื้น และเสียงหึ่งของผีเสื้อ ลาน่าและเอเลียสจับมือกันแน่น เหมือนส่งผ่านพลังใจ ไม่ใช้คำพูด ไม่ว่าอดีตจะเป็นอย่างไร ฉันอยู่ตรงนี้กับเธอเสมอ เสียงเธอเบาลงแต่หนักแน่นในใจของทั้งคู่ ฝันร้ายจากอดีตเก่ากลับมาหลอกหลอน เอเลียสรู้ดีว่าเขาคือเซราฟ ราชาผู้เหี้ยมโหดที่ปล่อยให้ความโกรธครอบงำ แต่ที่นี่ความสงบและความรักกลับกลายเป็นดาบสองคม ความลับที่เอเลียสต้องปิดไว้ไม่ให้ใครรู้ คือความกลัวว่าอดีตนั่นจะทำลายผู้คนที่เขารัก ลาน่ามองตาเขาเต็มไปด้วยความสงสัย เมื่อเธอถามเรื่องความสุขที่เขามักปกปิด น้ำเสียงเธอสั่นพร่ากับความจริงที่เอเลียสไม่กล้าบอก ด้วยเวลาและชะตากรรมบีบหัวใจอย่างหนัก ท่ามกลางสีสันของฤดูใบไม้ผลิ กลับมีรอยแผลลึกซ่อนอยู่ ลาน่า ฉันกลัว เสียงกระซิบเบาจนแทบหมดลมหายใจ ความอบอุ่นของแสงแดดยามเย็น ค่อยๆจางหายไปในดวงตาของเขา น้ำตาเลื่อนลงบนแก้มแดงของเด็กหนุ่มที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นมหาราชา เขายืนขึ้น รวบรวมใจก่อนจะจับมือเธอแน่น ถ้าฉันไม่สามารถปกป้องเธอได้อีกครั้ง ช่วยอย่าทิ้งฉันนะลาน่า สบตาเขาเขย่าหัวใจอย่างแรง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะยืนอยู่ข้างเธอเสมอ สายลมพัดพากลิ่นดอกไม้และเสียงลำธารกระซิบ เหมือนสัญญาณใหม่ เริ่มต้นของความหวังที่อาจยังรอเขาต่อไป เมื่อแสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้า ทั้งสองยังคงจับมือกันไว้แน่น แม้โลกจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ความรักที่เกิดจากความเข้าใจทำให้พวกเขาก้าวต่อด้วยกัน จิตวิญญาณที่เคยแตกสลายค่อยๆ รวมตัวใหม่ สร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม ด้วยหัวใจที่พร้อมจะให้อภัย และเริ่มต้นอีกครั้ง